สวัสดีค่ะวันนี้คุณป้อมมีเคสดีๆอะไรมาแบ่งปันให้เราได้ฟังกันค่ะ
ดีค่ะ วันนี้มาเรื่องของ ช่วงโควิดที่ผ่านมาเนาะก็หลายเขาเรียกว่าหลายธุรกิจเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
มีปัญหาทีนี้คนเนี้ยก็จะเป็นลูกค้าที่ก็มีปัญหาเรื่องของธุรกิจคือ เขาเรียกว่าเป็นผู้รับเหมาอะทีนี้ผู้รับเหมาเนี่ยก็จะมีลูกน้องเยอะใช่ไหม
อืม ใช่ค่ะ
ทีนี้พอลูกน้องตัวเองไม่มีงาน
ค่ะ
ความที่เขาเป็นเขาเรียกว่าเป็นเจ้าของกิจการที่ไม่ทิ้งลูกน้องอะ
ค่ะ
เพราะว่าเขาก็คาดหวังว่าเดี๋ยววันหนึ่งมันจะดีขึ้นก็จะพยายามทำทุกอย่างเลยเพื่อให้มีเงินมาให้ลูกน้อง
อืม ค่ะ
ทีนี้ พอเขาเรียกว่าอะไรงานรับเหมาไม่มีสิ่งที่เขาทำได้คือเขาก็ไปเอามะพร้าว
อ่า
มาแล้วก็เขาเรียกว่าอะไรมาขูดทำน้ำ
อ๋อ
ให้ลูกน้องทำเพราะลูก
น้ำมะพร้าว
น้องเขาจะมีอยู่10 กว่าคน
อืม
มะพร้าวน้ำ เรียกมะพร้าวน้ำหอมแล้วก็ทำเป็นเหมือนกับว่าน้ำมะพร้าวใส่ถุงเพื่อไปส่งตลาดไทย
น้ำหอมค่ะ ค่ะใส่ถุงขาย อ๋อไปส่งตลาดอืม
แล้วก็ ส้มโอมาแกะเป็นแพ็ค
อื
แล้วก็แพ็คแล้วก็ไปส่งตลาดไทยไปส่งตามตลาด
ม ค่ะ
ทีนี้พอด้วยความที่ว่าก็คุณภาพก็ดีอ่ะลูกค้าก็ราคาก็ไม่แพงก็หยิบจับง่ายในแพ็ค
ค่ะ อืม ค่ะ
30 บาท50 บาท
อืม
ออเดอร์ก็เข้ามาเยอะมาก
อืม
เยอะจนกระทั่งทำจนไม่ได้หลับไม่ได้นอนเพราะตัวเองจะต้องวิ่งไปเอาวัตถุดิบมาให้ลูกน้องทำแล้วก็เอาไปส่งเพราะว่าต้องเอาไปส่งตั้งแต่ตอนตี
อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
3เพราะว่าตลาดเขาจะต้องขายตอนตี 5ใช่ไหม
ค่ะอืม
แล้วก็วิ่งเลยไปตลาดไทยเพื่อไปเอาของมา
อืม
เขาเรียกว่าไงพอเห็นออเดอร์เยอะๆเงี้ยความที่ว่าดีใจที่ว่ามีเงินเข้ามาในบริษัทแล้วจะเลี้ยงลูกน้องได้
ค่ะ ค่ะ
ก็ทำแบบนี้ประมาณแทบจะนอนวันหนึ่งที่เขาเล่าให้พี่ฟังแทบจะนอนวันหนึ่งไม่ถึง2 ชั่วโมงอะ
อืม
ความที่ว่าตื่นเต้นด้วยแล้วก็แบบดีใจที่มีเขาเรียกว่า มีเงินน่ะ
ค่ะ
แล้วก็ลูกน้องก็มีงานทำทุกคนก็จะ happy หมด
อื ม
แต่ถามว่าเราจะ ไม่ได้นอน
เรื่องสุขภาพ
ตลอดที่เขาผ่านมาที่เจอพี่ครั้งสุดท้ายเนาะก็ไม่ได้เจอกันประมาณเดือนกว่าๆเขาก็ส่งมาหาพี่โดยการขอซื้อชุดนี้
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
มีเอ็กโซ
ผมเดี๋ยวเอ็กโซ เอ็กโซ
มีเอ็กโซสีม่วงโซไม่ได้หยิบมาเอ็กโซสีม่วง
เอ็กโซมี ค่ะ
มินสีแดง
มินสีแดงนะคะอันนี้
แล้วก็อูมิ
อูมิสีเขียว
แล้วก็ต่อด้วยซีทั้งหมด 4 ตัว
สี วิสวิส
ฮาร์ วิส
วิสวิส
วิสไม่ใช่หาแล้วพี่ก็หยิบมาทั้งหมด4 ตัวพี่ก็ตกใจ
ค่ะ
เอ้า ทำไมสั่งเยอะเพราะปกติเขาจะทานแค่ตัวอูมิ
อืม
เอ้าทำไมพี่สั่งเยอะจังเลยโอ้พี่ไม่ไหวแล้วคุณป้อม ตาพี่เหมือนกับว่าคือเขาไม่ได้นอน
อืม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 
นานๆแล้วเหมือนกับว่าเหมือนตามันค้างอ่ะ
เออเข้าใจค่ะ
เหมือนประมาณว่าคือเหมือนกับเหมือนสมองมันคง error คือมีแต่งานงานอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
แล้วนอกจากตาค้างแล้วเขารู้สึกว่ามือเขาอ่ะหยิบอะไรไม่รู้เรื่องเลย
อ๋อ
อืม
มือเขาหยิบอะไรไม่รู้เรื่องเลย สมองช่วยวิเคราะห์ตามไปแรกคือเขาไม่ได้นอนอ่ะ
อืมใช่ค่ะ
ไม่ได้พักผ่อนพอไม่ได้พักผ่อนระบบก็คงรวนหมดอ่ะ
มันรวนหมดเลย
จะนอนเขาบอกคุณป้อมพี่จะนอนพี่ก็นอนไม่ได้
อืม
สรุปแล้ว1 เดือนที่ผ่านมาวันนี้ป้อมก็เลยเดี๋ยวหยิบเคสนี้มาเล่าดีกว่าสรุปแล้ว1
ค่ะ
เดือนที่ผ่านมามีรายได้ให้กับ คนงานเนี่ยก็ประมาณ10,000
ค่ะ
กว่าบาทเนาะ
อื
10,000 กว่าบาทนะแลกกับการที่ไม่ได้ทำแล้วก็เขาจะต้องเอาของมาไว้เยอะ
ม ค่ะ
สรุปแล้ว ไอ้กำไรที่ได้มาเนี่ย เอามารักษาตัวเนี่ย
อื
ไม่คุ้มเลยนะป้อมจะบอกเลยแล้วสิ่งที่ตามมาคือตอนนี้เขาเหมือนกับว่าคือเขาไม่สามารถจะ
ม
control ให้ตาเขาหลับได้ถ้าเขาไม่กินยานอนหลับอ่ะ
เหมือนตาแข็ง
ใช่เหมือนกับว่ามันจะเรียกว่าไงเหมือนกับมัน alert อยู่ตลอดแล้วคือมัน
อ๋อ
ต้องกินยานอนหลับอ่ะ
คือเหมือนคือเหมือนยังปรับตัวเองไม่ได้ปรับ
ใช่ใช่แล้วที่สำคัญเขาบอกว่ามือเขาเนี่ยปลายมือเขาอะเหมือนกับว่ามันจะต้องแกะ
ร่างกายไม่ได้ ไอ้มะพร้าวแกะส้มโอ
มะพร้าวแกะส้มใช่มันจะต้องเกร็งอยู่ตลอดเวลาแล้วเขาขับรถอ่ะเขาบอกว่าเขาจะบอกว่าเขาบอกว่าเวลาเขาขับรถเขามันเป็นเกียร์กระปุกใช่ไหมรถปิกอัพอ่ะ
อืม เหมือน ค่ะ ค่ะ
เขาบอกเขาจับเงี้ยเขาไม่สามารถจะกำแล้วเขาตกใจมากเลยนะคือเหมือนกับมันชาไปหมด
อืม เหมือนมันล็อกเหมือนมันล็อกไปเลยค่ะ
ใช่แล้วซึ่งเขาเคยซึ่งเขาก็เคยทานเจลอยู่แล้วซึ่งเขารู้อยู่แล้วว่า
ค่ะ
มันเร็วแล้วมันก็ดี
อืม
พี่ก็ตกใจมากเลยเขาก็สั่งชุด4ตัวเนี้ยพี่เขาบอกว่า
สีนี่ด้วยค่ะ
เขาบอกว่าคุณป้อม
สีตัวนี้ค่ะ
จริงๆแล้วมันเป็นเอ็กโซเป็นเอ็กโซเนาะพี่ผิดว่าผิดเป็นเอ็กโซนี่ก็คือช่วยให้เขานอนก่อนแล้วก็คลายเพราะว่าเอ็กโซความเด่นของมันสีม่วงเนาะจุดเด่นของมันคือเรื่องของคลายเครียดแล้วก็ช่วยเรื่องการนอน
เป็นเอ็กโซอ๋อโอเค จะมีเอ็กโซ เอ็กโซสีม่วงอืมค่ะ ค่ะ นอนหลับ
ใช่แล้วก็ตัวมินเนี่ยจะเป็นวิตามินซึ่งมันจะช่วยได้เรื่องของปลายชาปลายมือปลายเท้าแล้วก็วิตามินบำรุงใช่อยู่แล้วแล้วก็ตัวนี้
อ่า พวกปลายประสาท วิฟ
มาใหม่ล่าสุดเลยนะคะอันนี้คือเรื่องของสายตาใช่เพราะว่าไม่ได้นอนเนี่ยก็คงจะ
สายตาค่ะ
เราจะบอกว่าพอเขาทานไปได้ประมาณสัก3 วันเนาะ
ค่ะ3 วัน
ใช่3 วันนี่คือไองานที่ทำอยู่อะไม่ได้ทำแล้วไง
ค่ะ อืม
เพราะว่าถ้าไม่หยุดพี่ก็คุยเขาว่าถ้าพี่ไม่หยุดแบบเนี้ยพี่อาจจะไม่ได้ พักนะ
ใช่
ไม่ได้พักแค่มาหยุดกินเจลนะอาจจะเป็นอะไรไปก็ได้ไงแล้ว
อืม ใช่
เป็นหัวหน้าครอบครัว
ค่ะเป็นเสาหลัก
ใช่เป็นเสาหลักถ้าพี่ล้มไปมันจะเกิดอะไรขึ้นมันอาจจะไม่มีเวลาที่จะมาปรับตัวแก้ไขเหมือนครั้งนี้
อืม ค่ะ ค่ะ อืม
เขาก็เลย เอามะพร้าวกับ อะไรนะส้มโอ
โซโว
ให้ญาติไปทำหมดเลยเขาไม่เอาเลยเพราะว่าเขาบอกว่า
อ๋อ
เขากลัวมากเขานึกถึงตอนที่เขากำคลัตช์ไม่ได้กำจะเข้าเกียร์ไม่ได้เขานึกเลยว่าเฮ้ยถ้าวันนี้เขากำอีกไม่ได้เลย
ค่ะ อืม
ไอ้เงิน10,000 กว่าบาทหรือ20,000 กว่าบาทเนี่ยมัน
เขาก็จับไม่ได้เหมือนกันนะ
ไม่สามารถเก่งได้ไงเพราะว่ามันก็คงจะแบบใช้กล้ามเนื้อใช้อะไรอย่างเงี้ยนะก็ตอนนั้นแบบพอถึงตอนนั้นเขาบอกเขากลัวมากเลย
อืม อืมใช่ แล้วเงิน ค่ะ
สิ่งแรกที่เขานึกคือเขานึกถึงพี่แล้วก็ให้เอาเจลไปให้เขากินด่วนเลยที่พี่บอกว่าพอไป4
อืม
วันปุ๊บ เขาดีใจมากเลยอาการที่บอกมาเรื่องของมือชาอะไรพวกนั้นนะไม่มีอีกแล้ว
ค่ะ ไม่มีแล้ว
ไม่มีอีกแล้วเนี่ยความเข้าใจของพี่คือ1ได้ พักผ่อนด้วย
ค่ะ
สองแล้วก็ได้เขาโดบเลย4 ซองเลย
ค่ะ
ใช่แล้วก็เขาจะกินตัวสีม่วงตัวเอ็กโซอ่ะ
ค่ะ
ก็ตอนเช้าแล้วก็ตอนก่อนนอนใช่
ก่อนนอนสองซอง
ก็คิดว่ามันก็โดยรวมด้วยร่างกายได้พักผ่อนเราก็ได้สารอาหารที่ดีไปด้วย
ได้สารอาหารเข้าไปฟื้นฟูบำรุงด้วยอืม
ใช่นี่ก็เลยมาเตือนภัยว่าบางทีเราทำ มันหนักเกินกว่าที่ร่างกายและอายุ50แล้วไง
อื
ไม่ได้นอน
ม
3-4 วันมันเป็นไปไม่ได้บางคนคิดว่าใจไหวแต่ร่างกายมันไม่ไหว
ค่ะ ร่างกายไม่ไหวอืม
เราอย่ารอให้แบบ มันไม่ไหวจนแก้ไขไม่ได้ดีกว่าเนาะถ้าแบบว่าเอาทำแต่พอประมาณอะเนาะ
ค่ะ ค่ะ อืม
ดีกว่าก็เลยอยู่นี้มาแชร์เรื่องนี้ดีกว่านะคะ
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
กดติดตามและกดกระดิ่งเลยค่ะ Please subscribe to see new video.